เรากำลังเดินทางไปซื้อไก่ทอด เราจะกินนี่ค่ะน่องไก่ทอดทั้งหมด10ร้าน
ใช่ ว้า อร่อย
อร่อยจริงเอาไป10สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็อยู่กับช่อง Timmy Time ค่ะและตอนนี้นะคะทุกคนเรากำลังเดินทางไปซื้อไก่ทอด คือวันนี้นะคะเราจะกินนี่ค่ะน่องไก่ทอดทั้งหมด10ร้าน
ใช่
คือด้วยความที่อยากกินน่องไก่ทอดแล้วก็เลือกร้านไม่ได้ว่าเราควรจะกินร้านไหน
ใช่
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปซื้อมาทั้งหมด10ร้านแล้วทุกคนมาดูกันว่าเราจะชอบร้านไหนมากที่สุดคือเรากด
แล้ว
Grab กด LINE MAN ก็ได้นะแต่ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าไม่มีสปอนเซอร์งั้นเราไปซื้อที่เดิมดีกว่า
ก็ ไป
ถ้า Grab เข้าหรือ LINE MAN เข้าเมื่อไหร่เราจะกดสั่ง
สั่งยับอ่ะบอกเลยสั่งทั้งวันอ่ะหมด
โอเค let's go ร้านแรกชุงวันค่ะน่องไก่ตัวไหนขายดีสุดคะ
น่าไม่มีแล้วค่ะเฮ้ย
อ๋อ ไม่มีสักอันเลยเหรอคะ
ไม่มีแล้วค่ะ
สะโพกก็ได้นะทุกคนได้อยู่โอเคเอานี้เซตหนึ่งค่ะน้องไม่มีน่องแล้วค่ะร้านนี้ก็เหลือแค่ไก่ไม่มีกระดูกอย่างเดียวนะคะเราก็จะเลือกเป็น
ได้
Snow Onion นะคะ เพราะว่าน้องดังสุดนะคะจากที่เราผ่านมาร้านแรกเรียบร้อยใช่ไหมทำให้เราระลึกได้ว่าตอนนี้เหมือนเนื้อน่องจะขาดตลาดขั้นรุนแรง <laughs> เพราะฉะนั้นนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนใหม่นะคะเพราะว่าร้านแรกเนี่ยเราได้สะโพกไปเพราะฉะนั้นเดี๋ยวทุกร้านเลยเราจะซื้อเป็นสะโพกไก่แทนค่ะทุกคนเห็นยัง
ผมเจอผู้พันใส่มีขากับแขนแล้ว
เอาสะโพกไก่3ชิ้นค่ะเอามันบดค่ะ
มันบดอ่ะได้
ไม่ใช่ เฮ้ยได้แล้ว ขอบคุณค่ะ ไปกันต่อโอเคค่ะทุกคนหลังจากที่เราเข้า KFC นะคะแล้วมันมีอีกร้านหนึ่งภาณุชอบมาก
แหมรู้ใจจังเลยนะนี่ขนาดไม่ได้อยู่ด้วยกันนะ
ไม่ใช่คือผมถ่ายรีวิวเขาในช่อง
อ๋อ
TikTok ทับทิมรูบี้อันนี้แต่อันนี้ TikTok จริงนะคะก็ไปติดตามกันได้เหมือนกัน อันนี้ทับทิมวันนี้ช่องรีวิวนะคะทุกคนไปติดตามได้คือภาณุมันชอบร้านนี้มากคือเป็นร้านที่ original อยู่ที่เกาหลีแต่เขาไปเปิดสาขาในหลายๆประเทศไปฮ่องกงก็ตามไปกิน
เก็บหมด
เก่งมากใช่แล้วเขาสามารถวิเคราะห์ได้ว่าแต่ละประเทศอ่ะมันดีและมันเสียต่างกันยังไงและประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในประเทศที่เขาชอบเขาคือร้าน BHC นะคะทุกคนอันนี้คือไม่ได้สปอนนะคะทุกคนไม่มีร้านไหนสปอนนะซื้อกินเองหมดนะคะเราสั่งเป็น Sprinkle Super Crispy นะคะนี่ค่ะนี่ ทุกคนแล้วดูที่ติ๊กไว้นี่เห็นปะ
โอ้โห
18 ชิ้นบวกมา310 บาท เอาเอ็นข้อไก่ทอดด้วยอะ
รู้ใจ
ไม่ใช่ค่ะเขาโทรมาสั่งเมื่อกี้ <laughs> เรียบร้อยค่ะทุกคนเดี๋ยวรอเขาไปส่งที่บ้านนะคะแล้วระหว่างนี้เราไปร้านต่อไปกัน ร้านต่อไปค่ะทุกคนนี่ พลาดไม่ได้นะคะไก่ทอดเชสเตอร์ค่ะแต่ว่าตอนนี้เขาเหลือแต่แบบน่องแบบอันจิ๋วแล้วทุกคนเป็นน่องไก่ทอดน้ำปลาอะไรสักอย่างนะคะนี่ ได้แล้วค่ะทุกคนไปกันต่อร้านต่อไปค่ะทุกคนนี่ มาแบบ dolly นะอ๋อนี่ไงน้องใหญ่
This one พี่บอกเลย
this one I want this one ค่ะ thank you ค่ะเจกี้
แค่อย่างเดียวนะคะ
ใช่ค่ะขอบคุณมากค่ะเป็นกลับบ้านนะคะค่ะทุกคนคะระหว่างที่รอไก่ทอดนะคะเราเหลืออีกร้านหนึ่งนะคะซึ่งมันเป็นร้านที่น้องๆแนะนำกันเข้ามาเยอะนะคะนี่เลยกูกูชิคเก้นนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะลองสั่งมาลองชิมดูอันนี้ที่ไม่เคยกินนะทุกคนแต่ว่าเห็นเขาบอกว่ามันจะมีไก่ทอดที่มีต๊อกทอดอยู่ด้วยนี่ signature เขา แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านเลยค่ะทุกคนและตอนนี้เราก็อยู่กับไก่ทั้ง10แบบแล้วค่ะทุกคน ว้าวทุกร้านก็จะเป็นแบบไก่ทอดหมดเลยเช่นร้านไก่ย่าง5ดาวเราก็ซื้อไก่ทอดมานะคะร้านแรกนี่ชุงมัน แต่จริงๆน้องเป็นแบบ snow onion นะทุกคนที่แบบจะต้องใส่นี่ค่ะมีหัวหอมและก็ซอสขาวร้านต่อไปกูกูชิคเก้นค่ะทุกคนนี
ว้ายอันนี้แหละนี่แหละนี่แหละนี่แหละ
่ เห็นบอกว่าเป็นสะโพกไก่นะ signature เขาคือนี่เลยค่ะนี่น้องต๊อกทอดนะคะนี่
อุ้ย
ต่อไปจึ้งมากนี่คือน่องไก่ที่มันดูถูกต้องมากเลยอ่ะใช่
น้องในการ์ตูนอ่ะ พี่เคยเห็นปะ
ถูกร้านบอนชอนค่ะทุกคนอันนี้เป็นไก่ทอดสูตรใหม่ของเขานะที่ยังไม่เคยกินนะคะเห็นเขาบอกว่าแป้งมันจะบางลงมันจะกรอบขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ถูก ใช่แล้วมันจะฉ่ำเขาบอก
วันนี้ก็ได้ลองพร้อมกันร้านต่อไปค่ะคุ้นเคยกันดี
ว้าย
KFC ค่ะทุกคน ก็เลือกมาในส่วนของสะโพกนะคะเพราะว่าสะโพกมันเป็นอะไรที่อร่อยมากต่อไป
ว้า
ขาดไม่ได้แมคโดนัลล์เขาก็มีไก่ทอดเหมือนกันไก่ทอดแมคโดนัลล์นะคะทุกคนต่อไป
ย เบอร์เกอร์ครี
นี่
ง
เป็นไก่ทอดหาดใหญ่นะคะของเบอร์เกอร์คิงค่ะแล้วทีมคิดว่าอาจจะมีแค่ช่วงเทศกาลหรือเปล่าแต่ว่าเห็นเขาก็อยู่นานแล้วนะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เป็นไก่ซอดไก่ซอดไก่ซอดทอด
ถูก
ไก่ทอด
มะขาม
เป็นไก่ทอดซอสมะขามนะ
ต่อไปค่ะเหลือแค่นี้นะทุกคนกล่องก็ไม่เหลือแล้วค่ะทุกคนอันนี้นะคะไก่ทอด BHC ค่ะคือเจ้าของเขาห่วงมาก <laughs> สั่งมาพร้อมกับที่ภาณุอยากกินแล้วทีนี้ภาณุก็แบ่งมาให้ด้วยความใจดี3ชิ้น
เพราะว่าที่เหลืออยู่ไหนนะอยู่ในท้อง
<laughs> อยู่ในท้อง
อยู่ในท้องแล้ว
<laughs> ตอนสั่งอ่ะสั่งมา 18 เหลือ 3หายไป15
ใช่ที่เราคุยกันไว้เรียบร้อยเราจะสั่ง ที่เหลือไปอยู่ในท้องหมดแล้วต่อไปไก่ทอดหาดใหญ่
ต่อไป ไก่ทอดหาดใหญ่ที่ไม่มีหอมเจียว
เงี้ย
อันนี้ไม่ถูกต้องนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาชิมรสชาติเผื่อรสชาติเขาจะให้อภัยกันได
เลิศแบบเลิศ
้ และต่อไปนะคะนี่เลยไก่ทอดน้ำปลาของเชสเตอร์นะคะทุกคน
มาแล้วเชสเตอร์
มันก็ดูน่ากินมากเลยเวลาพูดว่าแบบไก่ทอดน้ำปลาอย่างเงี้ย
น้องจะเป็น ปีกบน
เพราะว่าน้องมีแบบเดียวแล้วนะทุกคนแล้วก็ที่เหลือมันจะเป็นแบบว่า snow onion ที่มันแบบคล้ายๆกันกับของฝั่งชุงมันอะไรเงี้ยก็เลยเลือกแบบที่มันไม่เหมือนกันมานะคะทุกคนและอันสุดท้ายของเรานี่ไก่ย่าง5ดาวที่เป็นไก่ทอดค่ะนี่
ใช่ ถูก ต่อไป น้อง หนูชอบมากหนูเป็นสาวกสิ่งนี้หนูชอบมาก
สาวกไก่ทอดหรือไก่ย่าง
ไก่ย่างและไก่ทอดสองอันเลยต้องของ5ดาวเท่านั้นน่ะ
ครบแล้ว10ร้านเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยดีกว่ามาค่ะทุกคนจานแรกของเรานะคะไก่ทอด5ดาวค่ะทุกคนมาเดี๋ยวเรามาลองกันค่ะคนละชิ้นเลยมา
ใช่
นี่เอาแบบว่าไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก่อนนะ1 2 3
โอ้ โห ของหนูอร่อย
อร่อยแต่มันอาจจะแบบนานเกินแล้วมันเริ่มไม่กรอบเท่าไหร่แล้วแล้วก็แป้งน่าจะหนาไปนิดนึงแต่รสชาติอร่อยเราลองแบบจิ้มกันบ้างนะ
ใช่ เอออร่อยปะ
อร่อย
พอใส่น้ำจิ้มไปแล้วรู้สึกแบบว่ามันพออินฟินขึ้น
ดีขึ้น น้ำจิ้มอร่อยขึ้นจริง
หนูทำการเลาะกระดูกก่อน
อืม
นี่
อืม
เลิศไหมเลิศไหม
ค่ะ เลิศ
ว้าว
มีน้ำจิ้มอร่อยขึ้นหรือไม่ว่าเราติดหวาน
เราอาจจะติดหวานก็ได้ครับทุกคน
พอมีน้ำจิ้มคือแบบ ใช่อ่ะแก
สำหรับอันนี้คุณให้กันกี่คะแนน
ผมให้7ก่อน
ให้7เท่ากัน
หนูให้ 7.5 เพราะว่าหนูชอบมากรสชาติของน้องอ่ะหนูรู้สึกว่ามีความแบบแอบแซบด้านในถ้าสมมุติว่าร้อนนะโอ้ยตายแม่เอ้ย
7.5 อะไร
กรอบแบบคือฟันกรามเข้าหาหมอได้เลยอ่ะพรุ่งนี้
ที่สำคัญนะคะรสชาติก็คือความชอบส่วนบุคคลนะคะอันนี้ไม่สามารถตัดสินอะไรได้นะถ้าทุกคนอยากไปลองนะคะไปลองเองไม่ต้องเชื่อคะแนนพวกเรามากอันนี้เป็นคะแนนส่วนบุคคลจริงๆนะคะทุกคนไปค่ะชิ้นต่อไป
ถูกต้อง ไปลุย
และสำหรับอันต่อไปนะคะทุกคนจากเชสเตอร์กิลค่ะอันนี้นะคะเป็นไก่ทอดน้ำปลาค่ะเขาเรียกว่าปีกบนนี่
ถูก ว้าย
หนาๆใหญ่ๆเหมือนกันปึ้ง
ทอด
1 2 3
หอมกลิ่นน้ำปลาแบบนั้นแหละ
อืม
อร่อยอ่ะ
น้ำปลา
น้ำปลาถึง
ถ้ามีข้าวเปล่าคือแบบ
โห
อร่อยนะคะก็อันนี้สำหรับทีมให้8
8เหมือนกันเพราะว่ารู้สึกว่ามันนัว
ใช่ไหม
กลิ่นน้ำปลาหอม
ผมให้7.5มันอร่อยแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยใช่ไทยผมเท่าไหร่
อ่
โอ
ใช่
า
เค
มันอาจจะรสจัดเกินไปสำหรับผม
ถ้าร้อนจะได้คะแนนเยอะกว่านี้ทุกร้านเลยค่ะไม่ใช่ความผิดทางร้านนะความผิดเราเอง
ใช่เพราะเราดันซื้อไง เราซื้อกันมาแล้วมันแบบว่ามันใช้ระยะเวลาในการเดินทางอะไรแบบนี้ด้วย
ร้านต่อไปค่ะต่อไปค่ะร้านที่3นะคะทุกคนไก่ทอดหาดใหญ่ชื่อร้านไก่ทอดหาดใหญ่เลย
ใช่เขาจะเขียนไก่ทอดหาดใหญ่ทุกร้าน
เรามาลองกันค่ะ มาลองค่ะ
หอม
หมักถึงอ่ะ
อร่อย
นี่ขนาดไม่ได้กรอบแล้วนะแต่รสชาติแบบโดดอะ
ไม่อร่อยอ่ะ
แค่กัดคำแรกอะรู้เลยอะขึ้นมา
มันเหมือนมีกลิ่นสมุนไพร
เขาหมักเข้าไปข้างในเนื้อแบบซอกทุกซอกทุกมุมอะทุกคน กี่คะแนนคะร้านนี้
ผมให้8.5
เฮ้ยเท่ากันเลยหนู 8.5 เหมือนพี่เฟิร์น
ผมให้9เลย
เฮ้ย
เฮ้ย
ผมว่าขาดแค่ความร้อนอย่างเดียว
ใช่
ที่เหลือคือมันถูกต้องหมดแล้ว
อร่อย
มันกลมกล่อมมันแบบติดหวานนิดๆมีเค็มแล้วก็มี
อ๋อใช่
มีกลิ่นหอมเครื่องสมุนไพร
กลิ่นหอมสมุนไพรที่แบบซึมลงไปในเนื้อ
โอเคทุกคนไปกันต่อ มาแล้ว BSC
พระเอก
มาดูกันว่าวันนี้เขาจะได้ไปกี่คะแนนนะคะแต่นี่เหมือนผมสั่งน่องไก่มานะภาณุกินไปแล้วเหรอ
ส่วนน่องมันอาจจะลงท้องไปแล้วแล้วก็เนื้อพี่เอกรูดออกมาให้พวกเรา
ลงท้องไปแล้ว มาลองกันน้องจะเป็นส่วนสะโพกที่มันไม่มีกระดูกนะคะทุกคนโรยด้วยผงปูริงเคิลเรามาลองกันเถอะทุกคน
อร่อย
อร่อยจริง
มีความสุขอันเนี้ย
เปลี่ยน feel จากที่กินมาก่อนหน้านี้หมดเลยไม่เหมือนอันไหนเลยตอนเนี้ย
สั่งไว้สักพักแล้วนะ
แป้งเขาไม่หนามากทุกคนดูดิ
โคตรจะหอมโคตรจะ for in ฟิน
ขาดแค่ความร้อนเหมือนเดิมได้กี่คะแนนคะสำหรับคุณ
อยากให้เต็มจังเลยอ่ะ10 คะแนน
เฮ้ย
10 คะแนนแตกแล้วสำหรับผมผมให้10 คะแนนเหมือนกัน10 คะแนนเหมือนกัน10 คะแนนเหมือนกันค่ะ
หนูให้11ให้เกินไปเลยเพราะว่าอร่อยยังคงอร่อยเหมือนเดิมยังเป็นพระเอกของที่นี่เหมือนเดิม
ยังมีความจุ้ยไม่แข็งเกินไปไม่แห้งเกินไปแล้วมันแบบความกรอบที่อยู่ข้างนอกบวกกับผงโรยอะไรอย่างเงี้ยมันลงตัวทุกคน
อร่อยมากใครชอบไก่เกาหลีจะชอบน้องมาก
ของน้องจะเป็นหวานๆหน่อยอะไรเงี้ยหวานๆนัว
หวานนัวค่ะไปกันต่อ ต่อไปค่ะทุกคนไก่ทอดหาดใหญ่จากเบอร์เกอร์คิงค่ะมาเขาทอดสวยนะคุณพูดเล่นไป
คุณอันนี้เขามีหอมเจียว
ใช่อันนี้คือหอมเจียวด้วย
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าคนที่เป็นแบบว่าสาวกแบบไก่ทอดหาดใหญ่จะรู้ว่าหอมเจียวที่แท้จริงมันจะเป็นแบบอีกแบบหนึ่งเราต้องชิมก่อนว่ารสชาติมันอาจจะคล้ายกันก็ได้ใช่
นี่หอมมากทุกคนโคตรหอมกลิ่นหอมเจียวติดไก่เลยทุกคนลองแบบไม่มีน้ำจิ้มก่อนดอกหนึ่งนะ เลย
ลองราดก่อน
เปลี่ยน feel อุ้ยอร่อยอ่ะ ถูกต้อง ว้าว โรยให้หน่อย ฟรึบฟรับ นี่คือถูกต้องมาลองกันทุกคน อร่อย
ขึ้นมาเลยไหม
แต่ผมไม่ชอบน้ำจิ้มเพราะอะไรกินเปล่าๆอร่อยกว่าอาจจะแบบว่ารสมะขามแรงไปหน่อย
อ๋อ
แต่ทอดอร่อยมากนะไก่ทอดคือรสชาติอร่อยมาก
นัวไหม แรงอ่ะ
มันเป็น feel เหมือนไก่ทอดหาดใหญ่เลยอ่ะ
ใช่
เขาหมักถึงเครื่องมากเลยนะเนี่ย
แต่เนื้อเขาจะนุ่มกว่า
ใช่นุ่มกว่าอันไก่ทอดหาดใหญ่นะ
ลองชิมน้ำจิ้มก่อนนะ น้ำจิ้มเหมือนที่พี่ว่าอาจจะกลิ่นมะขามแรงแรง
เหมือนกันใช่ไหม
ใช่แล้วแต่คนชอบด้วยนะ
มะขามโดดอาจจะเผ็ดเกินไปสำหรับผมด้วย
แต่ไก่ถูกต้องมาก
สั่งมาอีก100
ถ้าถามว่าอันไหนกลิ่นสมุนไพรแรงกว่าของไก่ทอดหาดใหญ่แรงกว่านะแต่ว่าอันเนี้ย มันเป็นกลิ่นหอมของการทอดอะทุกคนกลิ่นมันจะไม่เหมือนข้างนอก
เอกลักษณ์
เอกลักษณ์ของแต่ละร้าน
ใช่มันเป็นกลิ่นทอดที่มันหอมๆขึ้นมาคุณให้กี่คะแนน
โห
ให้8
โอ้
ให้8เท่ากันค่ะ
อุ้ย หนูให้ 8.5 หนูชอบ หนูไม่ชอบไก่ที่มันแบบว่าจุ้ยเกินไปหรือว่าแห้งเกินกำลังพอดีอะอยู่กึ่งกลางอะแล้วน้องหอมไงพอมันกินแล้วมันแบบ พออินฟินอะค่ะคุณแม่คุณนายค่ะคุณเข้าใจปะ
โอเคไปกันต่อ ต่อไปค่ะทุกคนไก่ทอดจากร้านแมคโดนัลล์นะคะสิ่งที่เด็ดของเขามากๆอย่างนึงคือเฟรนช์ฟราย
โอ้โหที่สุดในใจหนู ให้
number one ถ้าสมมติแบบว่าได้มาปุ๊บกินปั๊บอันนี้คือถูกต้องมากทาร์ตไก่ทอดจะสู้คนอื่นๆได้หรือเปล่ามาเรามาลองกัน
จริงฮะ
โอ้
นี่อู้ของเฟิร์นดูดีมากทุกคนดูดิ
ว้า ว โอ้ my god เลย
แล้วเขามีน้ำจิ้มมานี่ค่ะทุกคนไก่นะคะของทีมเป็นชิ้นสะโพกของเฟิร์นเป็นสะโพกของเบสเป็นอะไรไม่รู้ลองแบบไม่มีน้ำจิ้มก่อนเหมือนเดิม
กินหนังเลยค่ะกินหนังเลยค่ะกินหนังเลยค่ะ โห แอบกรอบปะไม่แอบ
ไม่แอบกรอบ
กรอบ
กรอบมาเลย
มาเลย
ลงมาเลย
แอบอร่อยปะ
ไม่แอบ
ไม่แอบอร่อยออกมาเลยโอเค
อร่อยลงมาเลย แอบชอบเอกภาณุปะ
ไม่แอบ
เฮ้ย
ชอบแอบไม่แอบแต่ว่าชอบออกมาเลย
ไม่ชอบ
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
งั้นงั้น
ผมลองแล้วคุณลองเลย
โอ้ย
หนังอะ กรอบแบบหนังกับคำว่ากรอบอะพอเคี้ยวไปแล้วมันแตกฉานในปากอะลอง
ลองชิมนะฮะ ลองคุณจิ้มแล้วช่วยได้
กระจกวิเศษบอกข้าเถอะเอาไม่ใช่หรอ
ไม่ติดอะไรมาเลยจิ้ม
จิ้มทิพย์
อืม
ได้เวลารีวิวสำหรับพี่นะพี่ว่าแป้งหนาไปนิดค่อนข้างอมน้ำมัน มันอาจจะขึ้นอยู่กับความไม่ร้อนแล้วก็ได้นะแต่แป้งยังกรอบอยู่ค่ะ
กรอบจริง
ผมจะเป็นคนที่ชอบแบบเนื้อจุ้ยแบบเนื้อนุ่มอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้นุ่มๆนะทุกคนนุ่มจริงข้างในนุ่ม
ใช่หนังก็อร่อยดีแต่ว่าก็แป้งหนาไปนิดแต่ว่าสำหรับคนที่อยากกินหนังที่เป็นแผ่นแล้วก็แบบชอบแป้งกรอบๆบวกกับหนังอ่ะเขาน่าจะชอบกันแล้วเพราะมันจะมีรสหวานด้วยอะไรนิดหน่อย
ถ้าเป็นความกรอบนะหนูให้10แล้วรสชาติคืออาจจะไม่ได้มีกลิ่นโดดแต่ไม่ได้แบบว่าจืดพี่เข้าใจปะมันมีความนัว
มีรสชาติมันมีรสชาติบางๆโอเคสำหรับผมนะฮะผมตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกไม่ได้ลองเบนนะน่าจะให้ประมาณ7ถ้าร้อนอาจจะชนะเลิศกว่านี้
เบาๆใช่มีรสชาติ อร่อยให้ 7.5
ผมให้ 7.5 ผมชอบแค่ข้างใน
เอาไปกันต่อทุกคนเดี๋ยวเบสต้องไปทำธุระค่ะเบสต้องไปเอาฟันเข้าอู่นะคะทุกคน
เอาฟันเข้าอู่ก่อนนะคะไม่ใช่เพราะว่ากินไก่นะคุณแม่หยุดไม่ใช่เด้อค่ะคือไปอยู่แล้วแต่ว่าอันนี้คือแวะมาเพราะว่ามันขาดคนสวยอย่างหนูไม่ได้อยู่แล้วไง
ใช่ ตอนนี้ก็ขาดแล้วนี่
อ๋อเท่านั้นก็อยู่ต่อค่ะ กินได้บ้ากันเลยไปข้างนึง
เดี๋ยวให้เบสไปก่อนนะทุกคนเขามีนัดหมอตอนเย็นนะคะเดี๋ยวเราต้องรีบไปแล้วเพราะว่ารู้ยังว่าหมอหล่อดูดิ
นัดแฟน เดี๋ยวหนูจะมาบอกพวกพี่แล้วบอกว่าพี่คะหนูมีแฟนแล้ว
โอเคไปซะไป
ใส่แว่นด้วย
ตื่นด้วย
ใส่ไทยใส่
มาค่ะอันต่อไปนะคะผู้พันของเรามาแล้ว KFC นะคะทุกคนแล้ววันนี้ผมเลือกชิ้นส่วนที่เป็นสะโพกมาค่ะเพราะเป็นส่วนที่ผมชอบที่สุดของ
เป็น
KFC นะคะแล้วณตอนเนี้ยสิ่งที่ผมคิดเลยนะอันดับหนึ่งในใจไก่ไทยของผมอะ KFC อยู่
อ๋อ
อันเนี้ยมันเป็นความ spicy ที่แบบว่าไม่ต้องมีน้ำจิ้มก็อร่อย ปึ้ง นี่มัมกัน มันก็ signature จริงๆอะรสชาติเขาอะอันเนี้ยหลายๆคนก็รู้อยู่แล้วค่ะ เรื่องรสชาติของ KFC นะเขาก็อร่อยอะลองจิ้มบ้างอะ มันคือรสชาติที่คุ้นเคยอะทุกคน
ซอสเขาก็มีเอกลักษณ์ของเขาทุกร้านทั้งการหมักไก่ทั้งซอสทั้งอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่เหมือนกันนะคุณ
ใช่ อาจจะเป็นเพราะว่าผมมากินอันนี้บ่อยตั้งแต่เด็กใช่ปะอาจจะทำให้เราติดชอบรสชาติร้านนี้ก็ได้นะ
ใช่
มันก็เป็นไปได้นะทุกคน
เหมือนเรากินข้าวรสมือแม่อะไรอย่างเงี้ยก็แบบ
ใช่รสมือแม่ก็อร่อยที่สุดอยู่ดี
ถูก
จริงไหม สิ่งที่พี่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือหนังไก่ทอดนะคะ อร่อยมากทุกคน กรอบ ฟินเหมือนกัน ร้านนี้เราไม่ต้องพูดเยอะค่ะ เพราะว่าทุกคนรู้จักกันดีแล้วเราก็กินบ่อยๆกัน
ใช่ผมให้ 8.5
เฮ้ย ใกล้เคียงผมให้9ค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่ารสมือความชอบแต่ละคนที่มันไม่เหมือนกัน มันอาจจะเป็นรสที่เราคุ้นเคยทีมเลยชอบมาก
ใช่
ดีค่ะ ไปกันต่อค่ะ มาค่ะทุกคน อันต่อไปนะคะ ไก่ทอดบอนชอนค่ะ นี่บอกแล้วว่าน้องน่ากินมาก เป็นสูตรใหม่ของเขานะ อันนี้ไม่เคยกิน เดี๋ยวมาลองพร้อมกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ
ชึบ
น้องเบิ่มๆเลย
ว้า ว
ไม่ต้องมีเกล็ดขนมปังอะทุกคน เป็นรส soy garlic นะคะ เราเลือก soy garlic มานะทุกคน
อืม
เป็นบอนชอนเหมือนที่ทุกคนคุ้นเคย แต่เนื้อโคตรจุ๋ย
มีซอสเคลือบแบบอ่อน
ถูก ดูกัดขาดง่ายไม่เหนียวไม่อะไรเลย <laughs>
ๆตอนแรกก็อิ่มแล้ว
ฟินๆเลยอันนี้
ชอบเหมือนกัน
สำหรับผมผมให้8คะแนน
ผมให้9เพราะผมชอบความจุยแล้วก็ซอสที่เขาเคลือบมา ใช่
ไปกันต่อ
ต่อไปเป็นกูกูชิคเก
เย้
น้
น้องกูกูนะคะ อันนี้ทีมไม่เคยลองมาก่อน แต่ว่าพี่ๆที่เดอะสกาชอบสั่งกัน เพราะว่ามันเหมือนมีช่วงนึงที่มีโปรแบบว่าช่วงกี่โมงแบบบาทเดียวหรือกี่บาทนี่แหละ
อืม
แล้วมันถูกมาก แต่ว่าวันนี้ก็ได้มาลอง เพราะว่าอันนี้เบสก็แนะนำมาเหมือนกัน แสดงว่าเบสน่าจะเคยกิน มาเรามาลองกัน
อ๋ออันนี้เขาจะมีผสมต๊อกต๊อก
งั้นเรากิน2อันนะคะ นี่กินตอกตอกกับกินไก่แบบนี้ หนึ่งสองสาม กรอบมากินสต๊อก มันคุ้นๆไหมคุณ
ผมกำลังจะบอกคุณเลย
มันดูปูลิงเคิลเมื่อกี้เนาะ
ใช่รส คล้ายกัน
เขาเป็นแบบว่าเป็นรสชีสนะคะ รสชีสสักอย่างใช่
อ๋อรสชีส
คล้ายๆกับไก่ BHC แต่ว่าอาจจะอ่อนกว่า
หวานกว่า
ใช่ แต่อันนี้อร่อยนะ
อร่อยคือกัดไปคำแรกคือแบบเอ๊ะ
คล้ายนะคะ แต่ว่าไม่เป๊ะ อันนี้ก็มีความนัวมากกว่าเนาะ เพราะว่าเหมือนจะมีความชีสเข้ามามากกว่าด้วย แล้วก็ที่สำคัญต๊อกเนี่ยดีจริงทุกคน กินด้วยกันแล้วผมชอบอะ
ผมให้ 9
เท่ากัน
อืม <laughs>
เพราะว่าน้องอ่ะกรอบมากเลยทุกคนมันก็มาพร้อมๆกับเพื่อนนะหอมนัวแล้วก็กินกับต๊อก
แล้วต๊อกไม่ได้จืดเลย
ดี ใช่ต๊อกมีรสชาติค่ะมีรสชาติรสเดียวกับไก่โอเคค่ะไปกันต่อ
ใช่
และก็เดินทางมาถึงอันสุดท้ายของเราแล้วนะคะทุกคนอันนี้คือไก่ทอดชุมมันนะคะนี่ก็เป็นหนึ่งในแบบสิ่งที่พี่ชอบมากตำนานมากเพราะว่าจะบอกว่าเป็นเจ้าแรกๆเลยที่ทำให้ไก่หัวหอมดังขึ้นมาผมมารู้จักไก่ทอดหัวหอมอันแรกจากอันนี้ลองชิมแล้วก็ชอบไม่รู้ว่ารสชาติยังเหมือ่นเดิมหรือเปล่าเพราะมันหายไปนานนะมาลองกันมาเขาต้องกินกับหัวหอมด้วยอะ
ตำนาน ใช
เงี้ยวขี่ขึ้นไป <laughs> และ
ยังเหมือนเดิม
อร่อยมากดีอ่ะ
โอ้ยผมตื่นเต้น
ดีอ่ะ
<laughs> ผมไม่ได้กินมานานแล้วผมจะกินแบบไม่ใส่หัวหอม
ไม่เลิฟเหรอ
ไม่ <laughs> กินมันตีเข้าน้ำตาผมเหลือเกิน
อ๋อ
<laughs> ก็ยังอร่อย ยังกรอบอยู่ด้วย
โคตรโดนเส้นอันเนี้ย <laughs> เอาไป10 <laughs> ไม่ชอบอะไก่นะคะเป็นส่วนสะโพกมันไม่แห้งมากใช่ป่ะแล้วก็ทอดมากำลังดีแป้งไม่ได้หนามากพอกินกับซอสอันเนี้ยแล้วก็หัวหอมเนี่ยดีมากซอสมันจะเป็นอารมณ์เหมือนซอสยูสุน่าจะยูสุนะทุกคนมีความเปรี้ยวๆนะคะอร่อยมากอ่ะ
ผมให้9เพราะว่า
คุณกินกับหัวหอมก่อนคุณอาจจะให้10ก็ได้ <laughs> เอาหัวหอมมันอร่อยจริงๆนะมันอร่อยด้วยเพราะหัวหอมนะคุณรู้ไหม
ผมไม่ชอบ
<laughs>
ผมให้9เพราะว่าไก่อะอร่อยมากแต่ว่าผมอาจจะไม่ชอบรสนี้ก็ได้รสอื่นผมอาจจะชอบ
ทุกคนแต่ทีมยืนยันเหมือนเดิมนะกินกับหัวหอมอร่อยมากมันทำให้หอมขึ้นอะถ้าคุณเปิดใจคุณอาจจะอร่อยมากขึ้นก็ได้นะ
ผมต้องลองเปิดใจ
ลองนิดนึงไหมเผื่อ
ไม่
love
กลัว อุ๊ยน่ามันไม่อยากเข้าปากผม <laughs> มันเด้งมันเด้ง
ไม่ดีอะ
ผมไม่ชอบ
<laughs> ถ้าไม่ชอบจริงๆคุณอาจจะไม่ได้แบบเหมาะกับเมนูนี้เท่าไหร่เพราะว่าอันเนี้ยมันอร่อยกับการแบบเหมือนกินด้วยกันแบบ combination เข้าไปทั้งหมดคุณให้9ใช่ไหม
ใช่เพราะผมชอบเนื้อไก่กับซอสเขาอยู่แต่ผมไม่ชอบอันนี้
ก็ยังดี <laughs> โอเคก็เข้าใจได้ค่ะเดี๋ยวพูดสรุปให้นะแต่ขอกินอีกคำหนึ่งก่อนอร่อยมาก
เขาอร่อยจริงฮะทุกคน
โอเคค่ะทุกคนเราก็กินกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะครั้งหน้าอยากให้เรากินเมนูอะไรอีกก็คอมเมนต์บอกไว้ด้านใต้ได้เลยค่ะทุกคน
ใช
เดี๋ยวเราจะมาลองกินเปรียบเทียบหลายๆแบรนด์ให้ดูนะคะว่าแบบอันไหนที่มันแบบถูกใจพวกเรามากที่สุดย้ำถูกใจพวกเรามากที่สุดนะคะทุกคนอาจจะชอบอะไรมากกว่าน้อยกว่ามันก็เป็นไปได้และเพราะฉะนั้นนี่เป็นความชอบส่วนบุคคลนะคะทุกคนไปลองกันเองดีกว่าค่ะคุณอยากให้คะแนนไหมว่าสำหรับคุณคิดว่าร้านไหนที่กินมาวันนี้ทั้งหมด10ร้านอะ
่
number one สำหรับคุณคือ
BHC ครับ
เย้ ก็ถือว่าได้อยู่ของผมให้ชุงมันค่ะ <laughs> พลิกโผเป็นไงล่ะมาอันดับสุดท้ายเพราะว่าตอนแรกอะเอาจริงๆว่าผมมันไม่ได้กินชุงมันนานแต่ผมมันไม่คิดว่าผมจะยังชอบอยู่ไว้เจอกันใหม่รอบหน้าก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะคะคอมเมนต์เมนูมาได้เลยเดี๋ยวจะไปเปรียบเทียบแต่ละยี่ห้อให้โอเคค่ะไว้เจอกันใหม่ข้างหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายทิมมี่ทาม
คุณล่ะ อุ้ย